สามสิบเอ็ดเหรอ สามสิบเอ็ดก็เกือบเกือบค่ะ เจ็ดเป็นคำตอบ
สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศในงาน HoHo GO Vespa นะครับ ซึ่งจัดขึ้นโดย VespistiThailand นะครับ บรรยากาศภายในงานเป็นยังไงเพื่อนๆตามไปชมกันนะครับ ว่าความสนุกสนานของเพื่อนๆขับเวสป้าทุกๆกลุ่มจะสนุกสนานขนาดไหน ไปผมพาไปชมครับ ครับ งานนี้จัดขึ้นที่ Vintage Vespa Thailand นะครับ ซึ่งบรรยากาศยามเย็นค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์หน่อยนะครับ เพราะว่าที่สะพานพุทธอะครับเขามีจุดพลุเดี๋ยวเพื่อนๆไปชมกันนะครับว่าความสนุกสนานความสวยงามในงานจะเป็นยังไง ไป ถึงแล้วนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องมาลงทะเบียนก่อนครับ มาดูเพื่อนๆที่มาลงทะเบียนกันครับ
อันอันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ลงทะเบียน
ลงทะเบียน
หัวลงคนเดียวคนอื่นไม่ต้องลงเหรอ
ลงดิ
เอาเหรอ
ของผมหนึ่งสี่สองหนึ่งสี่สามหนึ่งสี่
บรรยากาศภายในงานนะครับ ก็จะมีเวทีคอนเสิร์ต แล้วก็บูธอาหาร บูธเครื่องดื่ม แล้วก็บูธของ MarusFactory นะครับ แล้วก็บูธของเร่ร่อนนะครับ ก็แต่ผมคงไม่ได้พาเดินดูนะครับ เพราะว่าไม่ได้เอาแฟลช GoPro มา ภาพมันก็เลยมืดๆหน่อยเลยไม่อยากเดินไปไหนครับ ก็มาดูความสนุกสนานที่เพื่อนๆในกลุ่มที่ไปด้วยกันแล้วกันนะครับ
ใกล้กันอยู่นะตรงเนี้ยใกล้ๆละ
ยี่สิบหกครับ
สามสิบเอ็ดเหรอสามสิบเอ็ดก็เกือบเกือบค่ะเจ็ดเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะเกิดตัวเองนะคะขอบคุณค่ะง่ายไปป่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
สู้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 
อันนี้ไม่ต้องเล่นเกมแจกดีกว่า ในการจับแจกนะคะ โอโอเค
<laughs> ก็จบไปแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณ Vespisti มาก ๆ นะครับ เจอกันใหม่ปีหน้าครับ ขอบคุณครับ